โอเคครับ โอเคครับ ก็นะครับ ในวิดีโอบทนี้นะครับ เราจะมาดูในส่วนของ include นะครับ include นะครับ แล้วก็ include one นะครับ include one นะครับ มันแตกต่างจาก include ยังไงนะครับ ใน PHP นะครับ แล้วก็เราจะมาดูความหมายของ include นะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ แล้วก็คุณสมบัติของ include นะครับ ว่ามันมันเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับนะครับ include เนี่ย ถ้าจะพูดแบบให้เราเข้าใจง่ายๆเลยก็คือ เป็นการนำเอาไฟล์ PHP อีกไฟล์หนึ่งนะครับ มา มาไว้ที่ไฟล์หนึ่งนะฮะอย่างเช่นว่าผมทำการสร้างไฟล์ include นะครับ include หนึ่งแล้วกันนะครับ include หนึ่ง dot php นะครับ encoding ก็ ยู ที เอฟ แปด นะฮะก็เป็นคำสั่งง่ายๆนะครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับนะครับ แล้วคราวนี้นะครับผมทำการสร้างไฟล์อีกหนึ่งไฟล์นะครับ เป็น include สอง นะครับ โอเคนะครับ ยู ที เอฟ แปด save นะครับ เวลาผมจะเรียกใช้ไฟล์ include สอง นะครับ ผมก็จะเรียก include อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์นะครับ include สอง dot php นะครับ ก็แค่นี้นะครับ คราวนี้นะครับก็เดี๋ยวใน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 ส่วนของ include สอง เนี่ยคือผมจะลองให้มัน echo ไฟล์อะไรบางอย่างนะครับเอ่อเป็นเอ่อเอาไว้เป็นอะไรนะ hello hello include สอง นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปรันกันเลย localhost php include นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะดึงเอาไฟล์ include สอง เข้ามานะครับ นะครับ ปกติแล้วนะครับ ผมจะใช้ในการสร้างฟังก์ชันนะครับ สร้างฟังก์ชันหรือเป็นไฟล์ connect นะครับ เชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ ก็นะครับก็สามารถ include ใช้คำสั่ง include นะครับ ประโยชน์ของมันก็คือว่านะครับ ถ้าเกิดว่าผมทำการสร้างไฟล์ connect นะครับ .php นะครับ connect เนี่ยสมมติว่าผมประกาศประกาศไฟล์ไว้ที่ include หนึ่งนะครับ โอเค เช่น user localhost ครับ เอ่อ localhost user นะครับ root อะไรประมาณนี้นะฮะ password นะครับ mysql connect นะครับ ถ้าคุณไม่รู้จัก include เนี่ยนะครับ คุณคุณก็จะก๊อปนะครับก๊อปวางใช่ไหมครับ นะครับ เอาให้ดูแบบชัดๆเลยนะฮะว่ามันมีข้อดียังไงนะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใช้ include นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีไฟล์ PHP นะฮะเป็น สิบ สิบ ไฟล์นะครับ ก็นะครับ ต้องการที่จะเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ ในไฟล์นั้นนะคุณคุณก็จะก๊อปวางอย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่าก็วางไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ ไฟล์นี้ก็เรียกใช้ไฟล์ include นะครับ เรียกใช้เอ่อ mysql connect นะครับ ในส่วนของไฟล์ include หนึ่งนะครับ ไฟล์ include สอง ก็จะมีการเรียกใช้ mysql connect อีกนะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับ ผมไม่แนะนำนะครับ นะครับ นะครับ สู้เราเเขียนไฟล์ connect dot php นะครับ connect mysql ไว้อีกไฟล์หนึ่งแล้วก็ทำการ include นะครับ ไฟล์มาไม่ดีกว่าเหรอนะครับ นะครับ include เนี่ยนะฮะ include include สอง dot php นะครับ เราก็จะได้ไฟล์นะครับในส่วนของ include สอง นะครับ ที่มันมีการเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลาไปพิมพ์โค้ดไปเปลืองนะยิ่งพิมพ์โค้ดตัวบรรทัดตัวหนังสือเยอะนะครับ มันก็จะเปลืองทรัพยากรนะครับ เปลืองพื้นที่นะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูในส่วนของ include หนึ่งนะครับ include หนึ่งเนี่ยมันจะ include หนึ่งเนี่ยมันจะคือการเรียก คือมันจะอ้างถึงว่า ถ้าเกิดว่าไอ้ไฟล์ include สอง เนี่ยมีกี่ไฟล์ก็ช่างนะครับ มันก็จะทำการ include ไฟล์มาแค่ไฟล์เดียวนะครับ นะครับ ในส่วนของ include หนึ่ง นะครับ นะครับ นี่ก็ลองรันลองรันให้ดูนะครับ ก็ error นะฮะ นะครับผม โอเค นะครับ เชื่อมต่อฐานข้อมูลได้นะฮะ ก็นะครับใช้ฟังก์ชัน MySQL Connect ธรรมดานะครับผม นะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็น sample นะครับ เป็น example ตัวอย่างนะครับ วิธีการเรียกใช้ include นะครับ นะครับ เราถ้าเกิดว่าเรามีไฟล์ include หลายไฟล์ก็ก็ก็เรียกใช้ได้หลายหลายไฟล์ได้เช่นกัน ถือว่าผมมีไฟล์ฟังก์ชันนะครับ ก็ include มานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเรียกใช้ include one ก็ก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเรียกใช้ไฟล์ซ้ำกันนะครับ มันก็จะมองเป็นไฟล์เดียวนะครับ โอเคนะครับผม